ประโคมให้หน่อย
อุ้มลูกน้อยกรอยตา
แอม
สืบถามหา
ใครร้องเพลงวะ
แก้วตา ของพี่ กลับจากงาน
เออสอนเพชร
เมียทางบ้าน ไม่มี เจ้าแอบหนี ทิ้งลูกนี้
เด็กบ้าเลยหลังเอวเสียหมด
ไปกับใคร โอ้ พุ่มพวงดวง มณ
ตายแน่อีนี้
ี เจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ ไปไหน ทิ้งลูกน้อย เหลือแต่รอย อะไร ไม่ห่วงใย ดูหรือใจ ของแม่ ดา
มึงคิดดีแล้วหรือว่าลูกนี่มาตามเมียมึง มึงต้องคิดเลย
ลูกเจ้าร้อง
แม่เธอจะอยู่ยังไง
คราใด
พ่อเธอจะอยู่ยังไง
ที่ปวดใจ แทบจะคลั่ง กล่อมลูกไป สะอื้นไป ถึงหน้า ลูกก็คราง พ่อก็ครางอยู่สองคน
พี่ลุง พี่ลุง
กลับมาเถิดดวงใจ พี่ให้อภัย แม่ หน้ามน อยู่กับลูกถึง จะทุกข์ นำทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้น หนี จากเลย โอ้ พุ่มพวง ดวงใจ ที่ให้อภัย แม่ หน้ามน อยู่กับลูก ถึง จะทุกข์ นำทน ลูกหนึ่งคน เจ้า อย่าพ้น หนี จากเลย
ร้องให้ใครฟังนะ
ลุงสัน
มึงมาทำไม
ผมมาตามเมียผมคืนครับ ลุงสัน ผมขอร้องเถิด อย่าให้ลูกของผมต้องกำพร้าแม่เลย ขอบัวลอยคืนเถอะครับ
กูไม่ให้
อ้าว
มึงนี่มันหน้าด้านหน้าทนไอ้ลุง ที่กูปล่อยให้ไปอยู่กับมึงต้องหลายปี กูแค่เอาคืนกลับมา สมบัติผัดกันชมได้ยินหรือเปล่า ไอ้หน้าด้าน
เอาเมียใครใครเขาก็รักมาขอเมียเขาหน้าด้านๆถ้าเห่าจัดทนไม่ไหวก็หมาใต้ถุนวัดต้น
ลุงสัน
ทำไม
ท่านมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมาย ชาตินี้ก็คงจะใช้ไม่หมด จะหาคู่ชีวิตสักคนหนึ่ง ยังไงก็คงจะไม่ยาก ขอร้องเธอขอรับ คืนบัวลอยให้ผมเถิด จะให้ผม ไหวหลวงสันผมก็ยอม
ไม่มีทาง ผู้หญิงคนเดียวที่กูต้องการ นั่นก็คือบัวลอย ที่สำคัญ ถ้าหากบัวลอยอยู่กับมึง ข้าวมีกินหรือเปล่า น้ำมีกินหรือเปล่า มึงหรือจะเลี้ยงบัวลอยรอดเพราะเพียงตัวมึงคนเดียว มึงยังเอาตัวไม่รอดเลยลุงแต่ถ้าบัวลอยอยู่กับกู บัวลอยจะสุขสบายไปทั้งชาติ รวมถึงแม่บัวลอย รวมถึงพ่อบัวลอย จะสุขสบายกันไปตลอดชีวิต สำหรับมึงกูไม่ได้ไล่นะ ที่นี่คือบ้านกู อย่าเสือกเข้ามา ไป
หลวงสัน
โอ้พระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเอะอะโวยวายเข้าไปถึงในงาน
ขอเดชะฝ่าพระบาทพอดีว่าข้างนอกมีมีคนบ้ามารบกวนงานเราพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นคนบ้าจริงเจ้าจะแต่งงานอยู่แล้วจะไปถือโทษโกรธอะไรไปโวยวายไล่เขานักหนา
มันจะดูไม่สุภาพคนบ้ามาก่อกวนเช่นนี้งานใหญ่งานโตพระองค์ก็มาไล่ออกไปดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ไอ้หนุ่มคนนี้ก็ท่าทางสติมันดี มันไม่เห็นจะพิกลพิการหรือจะสติฟั่นเฟือนตรงไหน
เออพระองค์อย่าไปคุยกับมันดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวข้าจัดการให้ ไอ้หนุ่ม เอ็งรู้หรือไม่ เวลานี้บ้านเรือนนี้เขาจัดพิธีแต่งงาน เจ้าจะอุ้มลูก มาร้องห่มร้องไห้หน้างานแบบนี้ มันเหมือนไม่ให้เกียรติเจ้าของงานเขา เป็นอะไรมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรมา
ขอเดชะด้วยฝ่าบาท ผมฉันมาในครั้งนี้ ไม่ใช่ฐานะแขกเหรื่ออะไร แต่ที่ผมฉันมา ผมฉันมาตามเมียกลับบ้านพระเจ้าค่ะ
มาตามเมียกลับบ้าน
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เมียเจ้าอยู่ในงานเหรอ
พระเจ้าค่ะ
เป็นแม่ครัวหรือว่ามาเป็นแขก
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ
เอ้า แล้วเมียเจ้าเป็นใครจึงต้องมาร้องห่มร้องไห้หน้างานอย่างนี้
เมียหม่อมฉัน มีชื่อว่าบัวลอยซึ่งเป็นเจ้าสาวในงานนี้พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เป็นความจริงไหมอะค่ะ เป็นความจริงก็หม่อมเป็นพยาธิได้
อีมาลิ เอ็งนี่ยังไง
อิลิตายแน่
เออขอเดช
พาลูกสาวมาแต่งงานครั้งที่แล้วหาตัวไม่เจอ เสียหน้าอับอายถึงฆ่าไปหนึ่งครั้ง นี่มีชายมาอุ้มลูกมาตามบอกเมียลอยเป็นเมีย มันหมายความว่ายังไง
เออเออขอเดชะฝ่าพระบาท ไม่เป็นความจริงก็หม่อมฉันบอกพระองค์แล้วมันเป็นคนบ้าพระเจ้าค่ะไล่มันไปดีกว่าพระองค์ อย่าไปเชื่อถือมันพระเจ้าค่ะนี่เจ้าสาวเก้าหม่อมฉันสิงสิงโสดสิงสิงเลยพระเจ้าค่ะ
คันข้าจะเชื่อเจ้า ก็จะดูเอาเปรียบไอ้หนุ่มคนนี้ ถ้าหากจะเชื่อไอ้หนุ่มคนนี้ หลักฐานมันก็ต้องพอเพียง เจ้าเป็นคนเดียวที่จะให้คำตอบได้บัวลอย ว่าเรื่องพี่ไอ้หนุ่มคนนั้นมันมาตามเจ้า บอกว่าเป็นสามี เป็นเรื่องจริงหรือไม่ หากว่าเป็นเรื่องจริง อีมะลิแม่มึง โทษฐานถือว่าโกหกกู จะต้องมีโทษอาญาถึงประหารชีวิต
ตายอิลิตายแน่
แต่หากมึงบอกว่าไม่รู้จักไอ้หนุ่มคนนี้ มันก็มาทำให้พิธีนี้เสีย และโกหกซึ่งกู มันก็มีโทษถึงประหารชีวิต เจ้า ให้คำตอบแก่ข้าเดี๋ยวนี้
ลอย แม่นะลูกนะลอยแม่ตายนะลูกนะ
ต้องคิดดีๆนะบัวลอย คิดก่อนที่จะพูด อย่าพูดแบบไม่คิด ชีวิตแม่เธอ ชีวิตพ่อเธอ หากเธอบอกว่าไอ้ลุงเป็นผัว ฉันจะฆ่าพ่อเธอ จะฆ่าแม่เธอคิดดีๆ
ลอย นึกถึงแม่นะลูกนะแม่ไม่อยากตายในคุกนะลูก
บัวลอย
ลอย
ของพี่อนาคตของลูก
ผัวหายากแม่ แม่หาง่ายเอาผัวไว้ก่อนเถอะแม่ปล่อยแม่มันตายไปเลย
เจ้าตัดสินใจดีๆนะน้อง
ฉันหมดทางเลือกจริงๆนะพี่ลุงใช่ค่ะลูก
เร่งชี้คำตอบมา
เป็นหนทาง ครั้งสุดท้าย ลอย ลอยอยากจะตาย หนีตน ที่มันพ้น คนใจเพ้อ มีแต่ พวกมันสองมอง ต้องถูกบังคับคาดคัน ให้แต่งงานพูดง่าย แต่ว่าหัวใจ ไม่ชักจอง รักแต่ที่รู้ ไม่ลง ลอย นึกถึงแม่นะลูกนะลอยแม่ไม่อยากตายในคุกนะลูก
กลับบ้านแล้วนะบัวลอย
ยอมให้เขาย้ายเยาะยัน เพราะเหตุการณ์ สุดจะแก้ พระคุณพ่อแม่ ใครเล่าจะเหมือน ลอยต้องเลือน ลากลง ลอย นึกถึงแม่นะลูกนะลอย
รีบตอบมา
ลอยต้องเลือน ลากลง คนชื่อเจ้ารุ่ง มันไม่ใช่ผัว ใจลอย ล
ทำไมเจ้าพูดแบบนี้
อีลีรอดเลย
บัดซบ
เข้ามา
ว่าแล้วว่าอย่ามาอย่ามาไอ้ลุงเอ้ย
บัวลอย เข้ามา ผมจะไม่ได้โกหกนะพระเจ้าค่ะ
ไอ้ก๊อฟ ฟังคำสั่งกู
ขอเดชะมิตซูบิชิเปิดปุ๊บติดปิ
เดชะ
เจ้าสาวเขาตอบไปด้วยความกลัวมีคนคอยขู่อย่างนั้นจะฆ่างั้นจะยึดทรัพย์สินอย่างนี้เขาก็เลยได้ตอบเป็น ไปอย่างนั้นเองพะยะค่ะเป็นอันว่าคดีนี้ไอ้ลูกมันไม่ผิดแล้วพะยะค่ะเมียมันจริงๆเพราะฉะนั้นผมกับผมประยุทธ์ขอสั่งยกฟ้องกับผม
เฮ้ยยุดไหนยุดไหนเนี่ย
ประยุทธ์บรรเลงพิพาทเด็ก เออ
มึงกล้ามาก บังอาจมาก
ฝ่าบาท
ที่กล้ามาล้อเล่นกับกู กล่าวความเท็จต่อกู เพราะฉะนั้น
ผมจะไม่ได้โกหกพระเจ้าค่ะ
วาจาที่กูลั่น มันต้องเป็นหนึ่งและกูต้องทำตาม กุมตัวมันไป ประหารชีวิต
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะพระเชษฐา
มีอะไรน้อง
ทะเลาะกัน
ขอเดชะทรงได้โปรด
เอาแล้วพี่น้อง
อย่าหาว่ากระหม่อมขัดขวางคำสั่งของฝ่าพระบาทเลย แต่ที่กระหม่อมทัดทานเขาไว้ เป็นเพียงเพราะกระหม่อมต้องการให้พระองค์นั้น อย่างน้อยๆถึงแม้ว่าบุรุษหนุ่มที่ชื่อรุ่งคนนี้อาจจะเป็นคนผิดก็จริงอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่สุด เขายังมีลูกน้อย สิ่งที่แน่ๆพระองค์ควรจะเห็นแก่เด็กตาดำๆซะบ้าง
ขอบใจมาก
อย่าเอาชีวิตพ่อของเด็กคนนี้เลยนะพระเจ้าค่ะ
จริงด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ขอบใจเจ้าที่เตือนสติพี่
กล่าวฉันว่า
ขอเดชะฝ่าพระบาท ผิดควรว่าตามผิด ถูกก็ควรว่าตามถูก ถ้ารู้ถึงไหนก็อายไปถึงนั่น นี่ถ้าหากพระองค์ไม่มา งานเก้าหม่อมฉันก็คงจะต้องล้มเลิกอีกแล้วพระเจ้าค่ะ
แหมล้มล้มเลิก กูอายพวกมึงมากี่รอบแล้วไอ้สัน
โอ้ยโอ้เรียกไอ้
สันเขาชื่อสัน
เรียกไอ้สัน
สันพระเจ้าค่ะ
ไอ้สันขวาน
กูจะเห็นแก่ลูกมึง ที่ยังเป็นเด็กตาดำๆ เพราะฉะนั้น
ครับผมกูรู้มึงต้องเรียก คุยไม่ต้องเป่านะโห เอามาดิ
คนดูก็นั่งเงียบจะหายใจก่อน
ไอ้ยัง
ลูกผมนะ
รู้ อันนี้ใครเนี่ย
ลูกผมเอง
เอามาดิเจ้าเขาจะสั่งแล้ว
ถ้าเจ้ารักลูก
อ๋อ
ข้าจะให้ ลูกเจ้าอยู่กินและเติบโตในที่ที่ดี
อืม
กูจะลดโทษมึง
อืม
เป็นจำคุกตลอดชีวิต
ทำไว้
ส่วนลูกมึง
อืม
ให้ คนณบ้านหลังนี้ เลี้ยงไว้ เพราะฉะนั้น ฟังคำสั่ง
ครับผม
กูจะตัดสินโทษจำคุกมันตลอดชีวิต
รับด้วย
ฝ่าบาท
บอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามา เออแล้วว่างๆจะพาลูกไปเยี่ยม
มึงเรียก ก็ยังดีนะเว้ย กูก็ช่วยมึงได้เท่านี้
น้ำตา น้ำตา
ไม่น่ามาเลยเพื่อนเอ้ย
มันไหล ออกมาไม่หยุด ช่างน่า สู เป็นที่สุด สุดที่จะฉุด เมียผม ถ้าเหมือนวันทอง สองใจ นี่มา เปลี่ยนชาย เชยชม
ความซึ้งใจในผู้เป็นเมียที่บอกเขาไม่ใช่ผัว ยอมตัวไปแต่งงานกับหลวงสันจนเสด็จชัยราชาสั่งจำคุกตลอดชีวิต
นี่ใครเนี่ย ฮะ
ใครเนี่ย
กุ้งสุธิราช
กุ้งกุ้งเหรอ
เอออ้าวที่ผายทิ้งเป็นลูกหมูเลยนั่นปะโท
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติพี่น้องที่ติดตามรับชมการแสดง
เออถ้าฉันไม่เลี้ยงพระเอกออกไม่ได้แกรู้ไหมเนี่ยแม่สองคนรู้เรื่องเล่ากันม้วนหมดนะ
เลี้ยงเองเลี้ยงเอง
ทำไมเจ้าเลี้ยงเองก็มึงโยนเป็นลูกหมูเลยครับ